สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ วันนี้มนุษย์ป้าจะมาย้อมผมหงอก ของป้าเองด้วยสีแฟชั่นให้ดูกัน และตอนท้ายคลิปก็จะมี วิธีผสมสี และบอกยี่ห้อสีให้ดูด้วย ช่วยกดไลค์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดตอน2ค่ะ จะได้ดูสีผมที่ป้าทำออกมาเป็นสีอะไรสวยไหม จะมีคลิปที่2นะคะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ เราจะมา ป้ายผมหงอกกันเนาะ เดี๋ยวป้าจะให้ดูของป้าก่อนนะคะ ว่าหงอกมากน้อยแค่ไหนนะคะ ดูนะคะหงอกมากไหมเอ่ย อันนี้ด้านหน้านะคะ ส่วนมากจะหงอกที่ด้านหน้า อันนี้ตรงจรค่ะ ตรงจรเนาะ นี่ค่ะหงอกค่ะหงอก ด้วยวัย60กว่าแล้วเนาะมันก็ต้องหงอกนะคะ นี่ค่ะ จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะเผื่อ เอามาแบ่งปันเผื่อ คนที่มาเข้ามาดูก็จะได้เอาไปทำให้กับตัวเองได้นะคะ วันนี้ป้าจะป้ายด้านหน้าก่อนเลยนะคะ แล้วไปด้านหลัง นะคะ ค่อยๆไปข้างหน้าก่อน แรกเลยก็ใช้ของฟาเกอร์ค่ะ 4/6 นะคะ ก็เขาก็จะบอกเลยค่ะว่า ปิดผมขาวนะคะ จริงๆแล้วใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้เลยนะคะได้เลยค่ะผมสีขาวก็จะออกเป็นสีน้ำตาลประกายแดงนะคะก็คือจะออกแดงเลยนะคะแต่นี้ป้าไม่ชอบว่ามันแดงเวอร์นะคะอายุมากแล้วก็เลยจะเอา น้ำตาลเข้มของเบอรีน่านะคะ เบอรีน่า ผสมไปนิดนึงนะคะเพื่อ drop ความแดงนะคะให้ออกเป็นน้ำตาล การ drop ก็คือ เรากะอันนี้นะคะกะให้พอดี กับเส้นผมว่ามีมากน้อยนะคะผมสั้นผมยาวกะเอานะคะพอดีป้าผมสั้นป้าก็เลยใส่น้อยนะคะถ้าจะนับก็คือ นี่เลยค่ะสองหน้าแปรงนี่นะคะเฉพาะ สีนี้นะคะสีนี้ สองหน้าแปรงหน้าแปรงนี้นะคะ ก็คงทุกคนคงเข้าใจ และป้าก็เอา น้ำตาลเข้มใส่ลงไปนิดเดียวนะคะแค่ข้อมือข้อนิ้วมือ แค่นี้นะคะยาวไปนี่ แค่นี้เองนะคะเพราะยังไงสีนี้เขาก็ติดอยู่แล้วค่ะสีนี้นะคะติดหงอกอยู่แล้วแต่สีนี้เอามาตัด เพื่อ drop ความแดงป้าไม่ชอบแดงแดงมากนะคะอายุมากแล้วเดี๋ยวเขาก็จะว่าเวอร์ไปนะคะ ก็เอามาผสมค่ะเพราะว่าไฮโดรเจนในกล่องนี้ นะคะ คือไม่ได้โฆษณาอะไรของเขาเลยนะคะ ก็เอามาแบ่งปันเฉยๆ นี่ค่ะเขาใช้ 3% นะคะ ติดแน่นอนค่ะ ติดแน่นอน ลองไปหาซื้อมาใช้ดูนะคะ ค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะคะ เอามาแบ่งปันกันเฉยๆนะคะ